เสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลังเสียงกุญแจดังปงลังปงลัง
อ่ะครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนนะครับทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเจอกับคุณครูคุณครูอะไรครับ อ่านะครับคุณครูเล็กนะครับ ในคลิปที่สองนะครับซึ่งต่อจากคลิปแรกนะครับที่เราเรียนไปเรื่องของอ่ะประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับซึ่งนักเรียนก็ได้รู้ไปละ เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทใหญ่ๆครับ อ่านะครับเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือมีเครื่องดนตรีประเภทดีด สีตีสุดท้ายก็เป็นอะไรครับเป่า นะครับแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆซึ่งนักเรียนก็ได้รู้ นะครับชื่อของเครื่องดนตรี ไปบางส่วนละนะครับในชั่วโมงนี้นะครับคลิปที่สองนี้ก็จะเชื่อมโยงจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นการทายเสียงเครื่องดนตรี นะครับโดยการฟัง นะครับ ฟังปุ๊บเราต้องไปแยกออกก่อนนะครับว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้ มันคือเครื่องดนตรีประเภทไหนดีดสีตีหรือว่าเป่านะครับแล้วเราค่อยไปแยกอีกทีนะครับว่า ชื่อเครื่องดนตรี มันคล้ายกับเครื่องดนตรีชนิดไหน นะครับซึ่งก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของ นักเรียน นะครับซึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมในวันนี้นะครับก็คือ อ่าต้องมีกระดาษ นะครับแล้วก็ดินสอหรือว่าปากกาก็ได้ นะครับ พอได้กระดาษมาแล้วนะครับให้นักเรียนเขียนเลขหนึ่ง ถึงเลขสิบไว้รอเลยนะครับเขียนหนึ่งถึงสิบไว้รอนะครับ คุณครูมีเสียงมาให้นักเรียนทั้งหมดสิบข้อ นะครับสิบข้อข้อไหนนักเรียนตอบถูก นักเรียนก็ขีดเลขหนึ่งไป นะครับข้อไหนที่นักเรียนตอบผิด นักเรียนก็ขีดเลขศูนย์ นะครับพอครบทั้งหมดสิบข้อ ก็ลงคะแนนนะครับในกลุ่มไลน์ของ ห้องเรียน ด้วย นะครับ เข้าใจไหม โอเคนะครับเดี๋ยวให้เวลาเตรียมตัวสักแป๊บหนึ่ง นะครับใครยังไม่หากระดาษก็หานะครับ อีกสักครู่เราจะเริ่มกัน นะครับ ยกตัวอย่างนะครับในการตอบนะครับในการตอบ สมมติว่าคุณครูเอาเสียงของซอด้วงนะครับมาให้นักเรียนฟัง แต่นักเรียนตอบว่าซอเฉยๆแบบนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะครับก็คือได้คะแนนไปเหมือนกัน นะครับพอเข้าใจเนาะ นะครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันได้เลย นะครับ ตั้งใจฟังเสียงนะครับแล้วก็ตอบตอบในใจ นะครับข้อไหนตอบถูกขีดเลขหนึ่งข้อไหนตอบผิดขีดเลขนะครับศูนย์นะครับเยี่ยมมาก ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง ชื่อว่าอะไรครับ อ่าซอด้วงนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ มีชื่อเรียกว่า กลองตะโพนนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ข้อนี้ง่ายมากนะครับ มีชื่อเรียกว่า ฉิ่งนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภท ตีนะครับ เยี่ยมมากนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ มีชื่อเรียกว่า ระนาดนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับเยี่ยมมากนะครับ ต่อไป ข้อที่ห้าครับ มีชื่อเรียกว่าอะไรครับขลุ่ยเพียงออนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับเยี่ยมมาก ต่อไปข้อที่หกครับ มีชื่อเรียกว่า จะเข้นะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภท ดีดนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ ชื่อว่าอะไรครับมีชื่อเรียกว่า ระนาดนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภท อะไรครับตีนะครับ สุดยอดสุดยอด ต่อไปข้อที่ แปดครับ มีชื่อเรียกว่า ซออู้นะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะครับ ต่อไปข้อที่เก้าครับ มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ ฆ้องวงใหญ่นะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภท ตีนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อที่สิบครับ มีชื่อเรียกว่าปี่นอกนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทนะครับ เป่าโอ้โห สุดยอดนะครับอ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยอย่าลืมนะครับได้กี่ข้อให้เขียนชื่อตัวเองนะครับเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรนะครับตามด้วยคะแนนแล้วเอาลงในกลุ่มไลน์ของห้องเรียน นะครับวันนี้ก็ นักเรียนคงจะได้ความรู้ไปมากพอสมควร นะครับเพราะว่าเครื่องดนตรีไทยบางชิ้นนะครับเราหาฟังได้ยาก เราไม่ค่อยได้พบได้เจอได้เห็น นะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาความรู้มาฝากนักเรียนนะครับใน ชั่วโมงนี้ก็ถือว่า มากพอสมควรนะครับในครั้งต่อไปก็จะพยายามนะครับหาสิ่งใหม่ๆนะครับความรู้ใหม่ๆมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับให้ห่างไกลจากโควิด นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลัง เสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลังเสียงกุญแจดังปงลังปงลัง